ครับวันนี้ มาดูอาการของ D-MAX นะครับ D-MAX 4JK กล่องทานต้อนนะครับ 4JK1 นะครับ อาการ ปิด สวิตช์สตาร์ทแล้ว สตาร์ทไม่ติดนะครับ ไฟแบตเตอรี่มีนะครับ บิดเงียบนะครับ อาการนี้นะครับ แต่ผมจะมาแนะนำวิธีนะครับ เพราะว่าช่วง หน้าฝนนะครับ ช่วงนี้ มันอาจจะเจอปัญหานี้นะครับสำหรับรถรุ่นนี้นะครับ ว่ามดชอบเข้ารีเลย์สตาร์ทนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า จะแก้ไขเบื้องต้นได้ยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับ ครับ ขั้นตอนนี้นะครับ แบตเตอรี่คันนี้นะครับมีไฟเต็มนะครับ เราก็มาดูที่ รีเลย์สตาร์ทนะครับกล่องฟิวส์อยู่ข้างแบตเตอรี่นะครับเปิดออกมา รีเลย์สตาร์ท นะครับ ให้ดูตัวนี้นะครับ มดชอบเข้านะครับ ถ้ามีมดเข้านะครับ ให้แกะ ทำความสะอาดนะครับสังเกตดูมดนะครับว่ามีมด อยู่ข้างในไหมแกะฝาครอบรีเลย์ออกมานะครับแล้วก็ดูว่ามีมดไหมนะครับ ถ้าเกิดยังทำความสะอาดแล้วยังไม่ติดนะครับผมแนะนำวิธีแก้ไขเบื้องต้นนะครับ แก้ไขเบื้องต้น โดยการ สั่งสตาร์ทนะครับ สั่งสตาร์ท ให้เราสตาร์ทรถติดแล้ว นำรถ เข้าศูนย์หรือเข้าอู่นะครับไปซ่อมนะครับ แก้ไขเบื้องต้นก่อนนะครับ โดยการนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เราต้อง ให้รถอยู่ในตำแหน่งเกียร์ว่างก่อนนะครับ เกียร์ว่าง แล้วก็ เปิดสวิตช์ on นะครับให้ไฟขึ้น โชว์หน้าปัดนะครับ เกียร์ว่างสวิตช์ on นะครับ ลำดับต่อไปก็คือ ให้หาสายไฟนะครับ1เส้นนะครับ เปลือยหัวท้ายนะครับ แบบนี้เลยนะครับ แบบนี้เลย แล้วก็ มาดูตัวนี้นะครับ ในกล่องฟิวส์มันจะมีสาย ดำคาดเหลืองนะครับ ดำคาดเหลือง ถอดออกมาครับโดยการงัดคลิปตัวนี้นะครับ ถอดออกมา ดึงออกมานะครับ ดึงออกมา แล้วนำ สายไฟที่เปลือยหัวท้ายเนี่ยครับ ด้านหนึ่งนะครับ เสียบเข้าไปที่ขั้ว ของสายดำคาดเหลืองนะครับ ตำแหน่งรถต้องอยู่เกียร์ว่างนะครับสวิตช์ on นะครับ ตำแหน่งรถต้องอยู่เกียร์ว่าง ตำแหน่งเกียร์ว่างสวิตช์ on นะครับแล้วก็ นำสายไฟเปลือยหัวท้ายครับเสียบเข้าไปเส้นดำคาดเหลืองนะครับถอดออกจากชุดกล่องฟิวส์ก่อน แล้วก็อีกปลายด้านหนึ่งนะครับ จี้เลยครับ ติดครับ วิธีนี้นะครับเป็นวิธีที่ แก้ไขอาการเบื้องต้นก่อนนะครับ เราไปดูอีกรอบหนึ่งนะครับ ทำให้ดูอีกรอบหนึ่งสวิตช์ on นะครับ สวิตช์ on เกียร์ว่างนะครับเกียร์ว่าง ใช้ได้ทั้งเกียร์ออโต้ แล้วก็ เกียร์ธรรมดานะครับต้องเป็นตำแหน่งเกียร์ว่างหรือเกียร์ N เกียร์ออโต้ก็เกียร์ N กับเกียร์ P นะครับ ถอดสาย สีดำคาดเหลืองออกนะครับ จากชุดกล่องฟิวส์ นำสายไฟเปลือยหัวท้าย เสียบอีกด้านหนึ่งนะครับ แล้วก็อีกปลายด้านหนึ่งจี้ไปที่ขั้วบวกนะครับขั้วบวกของแบตเตอรี่นะครับ พอติดแล้วยกออกเลยนะครับ ครับเป็นวิธีแก้ไข เบื้องต้นก่อนนะครับ ถ้าเกิดเราดูรีเลย์แล้วนะครับ รีเลย์ไม่มีมดเข้านะครับไฟแบตเตอรี่ เต็มนะครับ ให้ลองใช้วิธีนี้ดูนะครับทำดูถ้าเกิดติดแล้วก็แนะนำนะครับให้ เข้าอู่หรือศูนย์ได้เลยนะครับ ทำการตรวจเช็คดูว่าตรงไหนมันเสียนะครับ อันนี้ เป็นแนวทางนะครับ เป็นวิธีเป็นแนวทางให้ดูสำหรับคน ที่ใช้รถรุ่นนี้อยู่แล้วเจอปัญหาหน้าฝนนะครับ ที่เจอกันบ่อยๆก็คือ มดเข้ารีเลย์นะครับแล้วรถสตาร์ทไม่ติดนะครับ คลิปนี้เป็นคลิป สั้นๆนะครับ ใครที่เจอปัญหา สตาร์ทไม่ติด จอดรถทิ้งไว้ครับ แล้วก็สตาร์ทไม่ติดนะครับไฟแบตเตอรี่มีนะครับ ก็ลองวิธีผมดู แบบนี้นะครับไม่เกิดการเสียหายนะครับถ้าเราจี้ ขั้วนี้นะครับสายดำคาดเหลืองเข้ากับ ขั้วบวกนะครับ ไม่มีการเสียหายของ สายไฟหรือรถยนต์นะครับ ลองไปใช้ดูนะครับ วิธีนี้ ถ้าเกิดวิธีนี้ ใช้ได้ผลหรือ ดีไม่ดียังไงนะครับ ช่วยแนะนำผมด้วยนะครับใต้คอมเมนต์ได้นะครับ คลิปนี้ก็ขอบคุณมากครับ ช่างภูธรโต้งเจริญยนต์ครับ